สิทธิอุทธกังพุทธคุณัง ธัมมาคุณังสังฆคุณังสารนังคัจฉามิ น้ำอันนี้แม่นน้ำอุทธกังอันวิเศษ สามารถปัดเหตุฮ้อนหายใจบ่เหลือ สิทธิ์ไปเหนือสิทธิ์ไปใต้สิทธิ์ไปไทยทั้งล่างเฮ็ดให้ใสสว่างแจ้งเห็นหูดอกปองธรรม ไผผู้มีกรรมหายบ่สำบายหายสวงเคยเก็บน่วงปวดร้าวคราวนี้กะสิหาย น้ำวิดไฟขันนี้พระมุนีจอมปาดศาสดาเอกแก้วประทานแล้วจังสิทธิ์ไป ฟงไปถือคนไข้ไอจามปวดปวงกะสิหายสวงซ้ำมีแห้งขึ้นสวงเศร้า ฟงไปถือคนเฒ่าผมขาวแขวร้อน กะสิกาบนมแน่นสองเต้าพันเต็งตึง ฟงไปถือเด็กน้อยกะสินุ่มเป็นสาว ฟงไปถือผู้สาวกะสิงามคือนางฟ้า บ่ได้มีไฟฟ้าผิวพรรณผุดพอง ให้เจ้าเหลื่อมมองมองผู้บ่าวย่องทั่วเมือง ฟงไปถือคนหัวล้านก็ให้ผมปงไม่ คิดอันใดทำอันใดก็ขอให้ได้สมดังเจ้าปรารถนา ฟงไปถือพ่อลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าว ก็ขอให้ได้ก้าวหน้าเจริญล้ำอยู่บ่ถอย ฟงไปถือผู้ซอยก็ให้ได้เป็นพ่อผู้ใหญ่ ฟงไปถือพ่อผู้ใหญ่ก็ให้ได้เป็นพ่อกำนัน ฟงไปถือนายพัน ก็ให้ได้เป็นนายพลพุ่นเด้อ ฟงไปถึกนายอำเภอก็ให้ได้เป็นผู้ว่า ฟงไปถึกพ่อค้าแม่ค้าก็ให้มีกำไร ฟงไปถึกผู้ใดผู้ใดก็ให้หุ่งเฮืองเด้ออีพอ ฟงไปถึกสุมหมอสุมอบตอสม ก็ขอให้ ถึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ ทุกคนเด้อ